UG Phone บริการ cloud phone ราคาถูกเพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ ugphone.com ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม 35 บาท บอทเกม 24 ชั่วโมงต้องที่ UG Phone ตูมตามช็อป ร้านขาย ID ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hack ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม สวัสดีชาว TSX ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องการอัพ status นะครับผม พอดีเลื่อนผ่านในกลุ่มเนี่ยแล้วก็ไปเห็นมีมือใหม่นะครับ ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัพ status กันยังไง ซึ่งก็มีหลายคนแนะนำไปแล้วนะครับ ซึ่งแอดก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยอยากจะแนะนำวิธีการอัพ status ของฝั่งตัวเองบ้างณ patch นี้เนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ายุทธภัณฑ์เทพนะครับ ซึ่งยุทธภัณฑ์เทพเนี่ยมันจะมี stat ที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่น HP เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย พวกนี้ครับคำว่าเปอร์เซ็นต์พวกนี้มันจะอิงกับ base ที่เราอัพยังไงนะครับ สมมุตินะครับว่าแอดอัพHP เนี่ย100เนี่ยไอคำว่า HP 7%ตรงนี้เนี่ยครับมันจะคิดที่ตัวของ 100 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ของที่เพิ่ม HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นจะต้องอัพ HP ด้วยนะครับมันถึงจะทำงานเนาะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะถือว่ามันไม่มีผลเลยนะครับไอ้พวกพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์อะไรก็เหมือนกันนะครับผมมันทำงานคล้ายๆกัน ซึ่งมันจะไม่แสดงผลตรงหน้า status นะ อันนี้ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวของพลังโจมตีอะไรพวกนี้ตอนอัพ stat เนี่ยมันขึ้นให้เห็นอยู่นะครับ หรือว่าเขาปรับมาแล้ว อันนี้แอดก็ไม่ได้สังเกตมาสักพักแล้ว ต้องบอกก่อนว่าแอดเป็นสาย PVE นะไม่ว่าจะเป็นหอนกยูงตะลุยด่านตะลุย quest อะไรพวกนี้คือแอดเป็นสายนี้นะครับ ไม่ได้เป็นสาย PVP 100% นะครับผม เพราะนั้นเนี่ย speed ครับ เราต้องการอยู่ที่ 351 ทำไมนะครับ มันจะมีหอนกยูงอยู่ด่านหนึ่งนะครับ ที่เราเจอตัวของงูเขียว แล้วก็งูฟ้านะที่เราเรียกกันง่ายๆนะที่เป็นด่านเง็กเซียนฮ่องเต้ครับ ซึ่งด่านนั้นเนี่ยมันจะอัญเชิญมังกรลมค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ แล้วก็ speed ของด่านนั้นเนี่ยถ้าต่ำกว่า 301 เนี่ย NPC มักจะออกก่อนเราเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราประมาณ 151 เนี่ยนะครับ เราจะออกก่อน NPC เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เราเป็นผู้เล่น PVE นะครับ เราจะต้องไวกว่ามอน ซึ่งการเปิดก่อนมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับสำหรับเกม Turn Based นะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไว speed เริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ 301 นะครับ ถ้าทำให้ดีได้เนี่ยจะอยู่ที่ 351 นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย speed นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลย 301 หรือ 351 ทีนี้จะมีคำถามด้วยโอ้โหแบบนี้ แบบนี้ต้องอัพ stat เยอะเลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับผม เราจะมีรองเท้าเลเวล150ครับ ขอแค่คุณสุ่ม status ว่องไว ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะบวกอะไรช่างมันเลยนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยขอเป็นคำว่าว่องไว ขอแค่นี้นะครับ ขอแค่นี้คุณตีบวกไปนะครับ อย่างเช่นของแอดเนี่ยตีบวก10นะครับผม มันได้ไวมา66แล้วทุกคน แน่นอนครับ ถ้าคุณตีบวก15ได้ มันจะเป็นไว120 นี่คือรองเท้าเลเวล150นะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีนะครับ แล้วคุณทำเลเวลได้เนี่ย คุณสามารถใส่รองเท้าเลเวล180ได้นะครับ ซึ่งบวกไวเพิ่มไปอีกนะครับ จากเมื่อกี้120กลายเป็น164 ตรงนี้ช่วยทำให้คุณได้ speed สูงมากๆนะครับ ช่วยทำให้คุณได้ speed สูงมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีรองเท้าพวกนี้ รองเท้าเนี่ยโฟกัสอย่างเดียว stat บนนะครับ ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่สวยยังไงก็แล้วแต่แหละ ถ้าข้างบนมันเป็น speed คุณควรจะเก็บเอาไว้ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ใช้สูงมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือขุนพล นะครับ มีโอกาสได้ใช้รองเท้า ความว่องไวเยอะมากนะครับ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยพอเราเข้าใจเรื่อง speed และเลือดเนี่ยควรอัพไหม บางคนไม่อัพ บางคนก็อัพนะครับ แต่ถ้าเราอิงจากเมื่อกี้ที่พูดกันนะครับ HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะบวกก็ต่อเมื่อคุณอัพ stat ต้นถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นให้ safe ที่สุดคุณควรจะมีสักหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งแอดอัพไว้ที่ 100 พอดี นะครับ ใครจะตามตรงนี้ก็ได้นะแอดอัพไว้ประมาณ100 ครับ แล้วก็แน่นอนครับตัวนี้เป็นสายโจมตีกายภาพแท้ๆเลยนะครับ ที่เหลือก็จะลงพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นของแอด นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้มันจะเวลา เราพูดถึงเรื่อง status เนี่ยมันจะต้องพูดถึงเรื่องของใส่ด้วยนะครับเซตที่ดี นะครับสำหรับการทำ speed มันก็คือเซตว่องไว นะครับ ถ้าคุณหาได้นะ แล้วก็แน่นอนว่าเซตที่ได้ damage มากที่สุดก็คือเซตโจมตี นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณหาได้นะ แต่ว่าประเด็นก็คือเราอาจจะไม่ต้องโฟกัสให้มันแบบเป็นเซต2เซต4เซต6ก็ได้ นะครับ เราอาจจะเป็นแค่ ออฟรองสวย อย่างเช่นอาวุธอันนี้ นะครับ อาวุธอันนี้เป็นดาบป้องกัน นะครับผม แต่ว่าออฟหลักเนี่ยเป็นพลังโจมตีป่ะ แล้วซึ่งเป็นไม่ได้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ เป็นพลังโจมตีที่เป็นตัวเลขนะครับ โฟกัสพลังโฟกัสพวกค่าพลังที่เป็นตัวเลขอะนะครับ พวกเนี้ยจะบวกสูงกว่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอิงกับที่เราอัพ นึกออกไหมเพราะนั้นเนี่ย การที่มันได้ค่าสดพวกเนี้ยมันจะสูงกว่านะครับ และมันบวกไวมันบวกพลังโจมตีที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มี crit rate แล้วก็มี crit damage ครับ ซึ่งได้ใช้ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นออฟรองเนี้ยต่อให้เป็นเซตป้องกันก็ควรใส่ครับ คุณนึกออกไหมเรามาเทียบกับดาบที่แบบค่อนข้างที่จะโหดในสมัยก่อนนะครับอย่างเช่น ดาบกำเจ้านะครับดาบกำเจ้าเนี่ยใส่ได้ตัวเลเวล50ได้พลังโจมตี31แล้วก็ได้ว่องไวมา4นะครับแล้วก็มีตรงนี้ตีว่า crit rate แล้วกันนะครับ crit rate 12% นี่คือ status ของดาบกำเจ้า นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามาเทียบกับยุทธภัณฑ์เทพเนี่ย นะครับยุทธภัณฑ์เทพเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าคุณเห็นไหมเอาแค่แบบว่า base ของมันเนี่ยมันไปได้ถึง80ละนะครับแล้วก็แน่นอนว่าไอ้ตรง crit rate เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่เค็มจริงๆนะทุกคนคุณตีบวก15เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ crit rate บวก 15% นะครับแต่ว่าของแอดเนี่ยด้วยความที่มันบวก9แล้ว นะครับโบนัสมันจะเหลือแค่ตอน12กับ15เนี่ยมันไม่น่าจะถึงแล้วครับ มันไม่น่าจะถึงแล้วแต่ว่าเอาตรงถามว่ากล้าถอดไหมด้วยความที่มันบวกอย่างนี้นะก็ ไม่ค่อยกล้าถอดเท่าไหร่หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นดาบที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็แน่นอนครับไอ้เรื่อง crit rate เนี่ยนะครับเราสามารถหาได้3ชิ้นนะก็คือหัวนะครับที่มีโอกาสออก crit rate นะครับตัวของมือนะครับที่มีโอกาสออก crit rate นะครับแล้วก็ตัวของอาวุธนะครับที่มีโอกาสออก crit rate อยู่นะครับนอกนั้นเนี่ยมันไม่มีโอกาสออก crit rate นะแต่ไอ้พวก crit damage เนี่ยยังพอเห็นอยู่บ้างนะครับแต่ crit rate ไม่มีนะครับสำหรับ3ชิ้นนี้เสื้อ ตัวของประดับนะครับแล้วก็ตัวของรองเท้านะครับเพราะนั้นเนี่ยรองเท้าเนี่ยคุณเน้นไวไปเลยนะครับส่วนตัวของประดับเนี่ยจริงๆมันได้2อย่างนะคุณจะใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับหรือว่าคุณจะใส่เลือดก็ได้อันนี้อยู่ที่แล้วแต่คุณต้องการนะซึ่งของแอดเนี่ยถ้าถอดไปเนี่ยเลือดมันอยู่แค่ประมาณ 4,000 เองซึ่งมองว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยใส่เป็นตัวของออฟเพิ่มเลือดนะครับเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยตอนที่เราจุติหนึ่งนะครับคือเราไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับยังไงซะเราก็พึ่ง damage ขุนพลนะของแอดมันใช้ริโป้ไงนะครับผมก็ เลยใส่เป็นเลือดเอายืนถึกดีกว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นธาตุดินก็ ไปโดดแจกกระจกทองได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละกันส่วน ถามว่าจะเป็นจะต้องใส่ ยุทธภัณฑ์เทพทุกชิ้นเลยไหมเอาตรงคือไม่จำเป็นครับแอดยังใส่ เสื้อของหอนกยูงอยู่เลย นะครับ มันให้ไว40ซึ่งเราอะต้องการค่าไวอยู่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากอัพไวเยอะมากนะครับแอดอัพไปประมาณ135นะแต่แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมบวก30บวก176นะครับได้เป็น341ถ้าเกิดว่าแอดตี ตัวของรองเท้าติดเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะตันเองนึกออกไหมเดี๋ยวมันก็จะถึงจุดของมันเองแล้วก็มุกเนี่ยเราก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอุปกรณ์ปกติที่ไม่ใช่ยุทธภัณฑ์เทพนะครับมันจะฝัง มันจะสามารถหลอมสกัดได้ที่มันจะเป็นคล้ายๆพวกแบบแร่อะไรพวกนี้นะครับเอามาหลอมได้แล้วก็หลอม status ที่เราขาดไปนะครับคือตัวเราเนี่ยก่อนจุติ2เนี่ยไม่จำเป็นต้อง full damage มากก็ได้นะครับเดี๋ยวพอหลังจุติ2เนี่ยเราค่อยแบบขยับมาเป็น damage หลักก็ได้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นตัว damage นะครับมันจะต้องหาค่า crit rate นะครับแต่ว่าคือเกมนี้มันคำนวณต่างกันนะคือ crit rate กับไอ เซตแบบเนี้ยนะครับ อัตราจำนวนเท่าโจมตีเนี่ยมันแยกกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น crit rate เนี่ย นะครับถ้าติดก็ได้คลิเหมือนกันแต่อัตราจำนวนเท่าโจมตีถ้าติดก็ถือว่าเป็นคลินะแต่ด้วยความที่เปอร์เซ็นต์มันแยกกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะไอของพวกนี้มันเหมาะนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์คนที่ไม่มียุทธภัณฑ์เทพดีๆนะอย่าลืมไปทำนะ เกาะขนนกขาวนะกับดาบกับเจ้าหรือไม่ก็ตัวของมังกรทองนพเก้านะครับอีกอย่างหนึ่งหมวกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่มีแบบออฟสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปหาตัวของหน้ากากลิงมาใช้ได้ นะครับquest เนี่ยแอดคิดว่าคุณหาได้ไม่ยากใน YouTube นะผมเต็มไปหมดเลย นะครับประมาณนี้แล้วกันนี่คือ แนวทางการอัพ status ของแอดนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับผมทุกคน ท้ายคลิปจะมีให้ดู ด่าน NPC แอดเนี่ยผ่านไปได้จนถึงด่านที่ 39 ซึ่งแน่นอนว่าขุนพลที่เอาไปเนี่ยคือพวกนี้เลยนะครับมีลิปโป้นะครับผมมีเท่าแก่ลงเตี้ยมแล้วก็มีตัวของหวังอี้นะครับอีกตัวนึงก็จะเป็นตัวของสวินชัยนะครับซึ่ง status มันไม่ได้สูงมากนะครับอย่างที่เห็นนะครับผมทุกคนยังสามารถผ่านไปได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดคิดว่าการอัพ status ของแอดเนี่ยไม่น่าจะแย่นะครับถ้าเกิดว่าผ่านด่านได้ขนาดนั้นนะครับลองไปทำตามมาดูได้นะครับผมถ้ามีข้อสงสัยแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไปทำคลิปแยกให้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณมากทุกคน